โอ้โหว้าวกูดธนาคารสินค้า โอ้โห AI ผู้ช่วยคุณทุกวัน 24 ชั่วโมง ยินดีต้อนรับ ขออนุญาตแนะนำสิ่งดีๆในวันนี้ การยืนยันตัวตน รับ World Coin เปิด World App เพื่อเข้าสู่ระบบยืนยันตัวตน บางครั้งระบบจะไปที่หน้าเลือกชื่อผู้ใช้ คลิกข้ามไปก่อนด้านบน ขวามือ หน้าต่อไป คลิกรูปเครื่องสแกนที่เรียกว่า ORB ด้านบน เลือกสถานที่ยืนยันตัวตนใกล้คุณ คลิกกำหนดการนัดหมาย เลือกวันที่ เลือกเวลา เมื่อมาถึงสถานที่ยืนยันตัวตนและมาอยู่หน้าเครื่อง เปิด World App คลิก World ID ด้านขวาล่าง คลิกรูปเครื่อง ORB ที่เขียนว่าแตะเพื่อยืนยันตัวตน คลิกข้อความด้านล่างที่เขียนว่า ตอนนี้ฉันอยู่กับ ORB แล้ว คลิกยอมรับและดำเนินการต่อ จะปรากฏ QR Code ที่มือถือคุณ สแกน QR Code ที่เครื่อง ORB เสร็จแล้วที่มือถือจะขึ้นข้อความ มองเข้าไปในกระจกของ ORB ให้เราไปที่หน้าเครื่องมองเข้าไปในกระจกของ ORB เครื่องจะเริ่มสแกนม่านตา ทำการสแกนจนกว่าไฟที่เครื่องจะเต็มเป็นวงกลม เสร็จแล้วที่มือถือจะมีข้อความว่า กำลังส่งข้อมูลไปยังอุปกรณ์ของคุณ ให้รอจนกว่าจะเสร็จ เมื่อเสร็จแล้วในมือถือจะแจ้งให้เราเปิดกล้องสแกนใบหน้า ให้สแกนใบหน้าจากมือถือของเรา เสร็จแล้วจะมาที่ ประเมินความชอบให้คลิกที่ 5 ดาว จะมาที่หน้า World ให้แตะที่หน้าจอ ใช้สิทธิ์รับเหรียญ คลิกที่ใช้สิทธิ์รับ WLD หลังจากนั้น คลิกยอมรับที่แถบสีดำไปจนเสร็จ จะขึ้นมาหน้าได้รับเหรียญเรียบร้อย เมื่อครบ 24 ชั่วโมง ระบบจะโอนเหรียญเข้ากระเป๋าของคุณ หลังจากนั้นจะมาโอนหรือขายเหรียญต่อไป สนใจติดต่อผู้แชร์ลิงก์นี้ให้คุณ